สวัสดีค่ะ ทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ทำงาน กินกับ <coughs> กินกาแฟ กินกาแฟที่ไหนได้ กินน้ำเปล่า อันนี้ที่ทำงาน นี่ต้นไม้ต้นนี้ ต้นจริงนะเนี่ย ต้นเนี้ยเลิกงานแล้วแต่ยังไม่กลับบ้าน นั่งกินกาแฟกันอยู่ อืม ที่สภา ที่สภากาแฟ นี่ เครื่องกาแฟอยู่นี่ ใครอยากกินกาแฟอะไรไหม อืม เอาเฮ้ย เป็นฝี เป็นไฝเหรอ ไม่เคยรู้เลยนะว่าตัวเองเป็นไฝตรงนี้
ไปเหรอ
อืม อืม ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเป็นไฝ <coughs> เหมือนตัวเองขาวขาว อืม ตอนนี้เขาก็มีเนาะ ตรวจโควิดนี่ ที่ตรวจโควิด แต่ว่ามันคนน้อย คนน้อยมากเลย อืม ลิซ่าไม่ตรวจเหรอ ตรวจยัง
ตรวจแล้วตรวจเมื่อเช้า
เหรอ ดูตอนนี้ไม่มีคนเลย หรือว่าพี่จะตรวจนะ
ไปดิ
อืม รอเป็นอาทิตย์หน้าก็ได้มั้ง อาทิตย์หน้าเป็นอะไร นี่ สวยไหม ที่ที่ทำงาน มันโล่งๆ มันมีอยู่สี่สี่ชั้นนู่น นี่ นี่ชั้นสี่ นี่ชั้นสาม ประตูทำอยู่ชั้นสามกับชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งตรงนี้ อืม ที่สถานที่อำเภอก็ไม่มีอะไร คนก็เงียบๆ ส่วนใหญ่คนก็นี่นั่งอยู่ กันบริเวณนี้ นี่ เขานั่งรอ ทำเกี่ยวกับ หลายอย่างเนาะ อำเภอ ที่ว่าการอำเภอ อืม ไม่มีอะไรหรอก ทักทายทุกคนเฉยๆค่ะ ที่นั่งกินน้ำเปล่าคือกาแฟกินไปแล้ว อืม กิน ตอนนี้กินน้ำเปล่า เมื่อ เมื่อเช้ามีคนนั่งเล่นเปียโนใช่ไหม อืม นี่เปียโนเขาตั้ง เปียโนเขาตั้งให้เล่นเลย ใครเล่นเป็นไปเล่นเลย นี่ นี่ อืม สว่างไสว โล่ง อืม มีสามชั้น สี่ชั้น สี่ชั้น หนึ่ง สอง มันเป็นสี่เนาะ แต่ว่าชั้นล่างเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าชั้นหนึ่งนะ ชั้นล่างเขาก็เรียกว่าสตูเนาะ อืมชั้น
สตูคือ
ชั้นหนึ่งอ่ะ ชั้นสองเขาเรียกว่าชั้นหนึ่ง
Ground floor
อืม
Ground floor
อืม ชั้นสองเขาเรียกชั้นหนึ่ง อืม แล้วพอชั้นสองเขาก็เรียก ชั้น ชั้นสามเขาเรียกชั้นสองชั้นสี่ก็เรียกชั้นสามอืม ที่นี่จะเรียกไม่เหมือนบ้านเรา ข้างล่างนี้ไม่ใช่ชั้นหนึ่งนะเนี่ย อืม ถ้าจะเป็นเหมือนเหมือนห้องโถง ห้องโถงทั่วไป อืม ถ้าถ้าหลังจากห้องนี้แล้วก็เป็นห้องห้องใต้ดินเลย เป็นห้องใต้ดิน คนก็รอเยอะนะเนี่ยวันเนี้ย แต่ไม่มีคนเช็คเช็คนะตั้งแต่เขาอันนี้เขาก็ไม่ค่อยเช็คกันแล้ว อืม คนน้อยปกติแถวยาวถึงประตูเลยนะ แถวยาวมาก อืมอืม เช็คก็แป๊บเดียวแหละ เพราะว่ามันมันไม่ได้มีคน อืม แต่ไม่เช็ค เอาเสียงจะนี่ไปไปสแกนบัตรแป๊บนึงอืมโล่งๆโล่งๆอืมนะครับดีปัดตัวแค่นี้ก่อนนะ นี่ อืม โล่งๆดี นี่ แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย